คือผลิตแบบว่า อยากจะเข้าไปคุยกับทุกคน นะครับ แต่ว่าแอปพลิเคชันโหลดไม่ได้เพราะว่ามันแฮกเรา
ไม่ได้ยิน
เราโดนแฮกข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเราเลยไม่ค่อยกล้าอยากนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วนะครับว่าทุกคนแบบว่า น่าจะแบบอยากจะ ให้เราตอบอะไรบ้างใช่ไหมครับ บางครั้งผลิตก็เลยรู้สึกว่า อาจจะเป็นฝากลงภาพได้ไหมอะไรครับ แต่ว่าจริงๆอยากจะลงเองมากกว่าเราพูด พิมพ์เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอแอดมินพิมพ์มันก็ดูไม่ใช่เป็นผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ใช่ไหม ก็จะพยายามที่จะมีใจที่แข็งแรง เลย ใกล้ๆละ
ไม่เป็นไร
แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเจอกันทุกคนนะครับ ขอบคุณ The Mall Lifestyle บางกะปินะครับ ครับผม รู้สึกอิ่มยังครับ ตื่นจากมากี่โมงนะครับ ฮะ ตี 4ฮะ โอ้ จำได้ครับเราเคยมาเล่น ที่ The Mall Bangkapix นะครับ ก็คือ ตอนนั้นยังเป็น เหมือนแบบ ประมาณ แต่อันนี้คือเป็นแบบ modern มากครับ ขอเบอร์ช่างได้ไหมครับ รู้สึกสวยจังเลยครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ อะไรผิดพลาดผมขอโทษด้วยครับ ครบรอบ6ปี ครบรอบ6ปีที่เรามา ที่ ตอนแรก ที่ เกือบไปแล้วนะครับ เอาแกะเลย ขอบพระคุณนะครับที่ให้โอกาสอีกครั้งนะครับ ถ้ารอบสามมันมีเอาไอเข้าใจ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ โอเคเราว่าเราเหนื่อยกันแล้วเนาะ ไม่เหนื่อยหรอครับ
ไม่เหนื่อย
ไอไม่เหนื่อยแต่ you ไม่คึกเคลมเลยครับเอ้ยคึกคืนเลยครับ ครับ โอ้ ครับ ถ้าอย่างนั้น ร้องอีกได้ไหม คืออย่างนี้ครับพอดีแบบไม่ได้ซ้อมเพลงตัวเองมาประมาณแบบ5-6 เดือน แล้วซ้อมของเป๊กบัสพี่ตินาและคุณเบิร์ดใช่ไหมครับมันลืมหมดเลยนะฮะ